วิ่งถอยหลังนี่โดดหลบแบบดิจิตอล
ไอ้บ้ามันดึง
มีใครหลุดหรือยังเนี่ย
ไหนมีคนดึงเหรอระวัง มันไอ้สีเขียวไอ้สีเขียวมัน
ไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะขึ้นเร็วเว้ย
แม่งเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆนี่หว่า
เฮ้ยมันเดี๋ยวทำไมเราโดนไอ้สีเขียวมาถ่ายแบบนี้เนี่ย
โอ้ยแม่ง
เออ
โอเคเดี๋ยวเราไปแล้ว
สามคนเลยเรียงกันเลยสามคนเลย
แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วจะดึงทำไมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
ระวังกระโดดด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ว้ายว้าย โอ้ยยังโดนปัดอยู่เนี่ยอุ้ยโคตรยากเลยพี่
เฮ้ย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  โอ๊ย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 
อุ้ยโอ้ยโอ้โห
ระวังระเบิด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โอ้ยทำไมเราโดนปัดอย่างนี้
แล้วใคร
คุณแม่งโคตรเร็วเลยมึงชัด
ช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยทำไมเราช้าอยู่
อุ้ย
ไอตัวหนึ่งแม่งไปถึงนู้นแล้วอ่ะ
คนเดียวล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้
เอ้ยแล้ว ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ระวัง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใบพัดไอ้ใบพัด
เฮ้ยเราโดนใบพัดอ่ะ เดี๋ยวดิรอด้วยรอด้วย
อีกแล้ว
โอ๊ย
เอ้าถึงแล้วเหรอทำไมถึงแล้วอ่ะโอ้โหขี้โกงวะเนี่ยพี่
โอ๊ย ไม่ ไม่ออกจากใบพัดไปเลย
เรามาตกรอบด้วยกันหมดตอนนี้
จริงเหรอเอ้ย
สามคน
ไม้แล้วเข้าแล้วเหรอ
ไปตรงกลางนี่เป็นไงบ้างโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกลงไปข้างล่างแล้วว่ะอุ้ยโคตรโหดเลยพี่
ดูซัมมอนดิ
อุ้ยเจ็ดแล้วอ่ะ
ซัมมอนแม่งมันเข้าตรงกลางเลยซัมมอนมันดึงนะ
โอ้โห
พี่
ไม่รอด
กุ้งโดนถีบว่ะตลกดิ จึ๊บ
ไม่รอดไม่รอด
จึ๊บนี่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 โดดโดดโดด
กระโดดโดดซัมมอน กระโดด
อ้าว
ไอ้ซัมมอนมึงไม่โดดวะ
โดดโดดเอ้า โอ้ยเซ็งว่ะเอ้าโดนปัดอ่ะโอ้โห
พุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วพุ่งด้วย
มันทำไมมันล้มลุกคลุกคลานอย่างนั้นอ่ะ
เออไปเร็วไปเร็วโอเค
เอ้ยมีคนไม่
อย่าเอา
ผ่านแล้ว
ใครเหลือใครเหลือใคร
เฮ้ยมันไปตรงไหนอะเหลือเราเอง
ไอ้ชัดมึงรีบ
เรา
ไปแล้ว
เข้าเดี๋ยว
ต้อง
โอ้โหมา
มาโดดมาโดดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
โอ้โหปิวเลยน้องอิง
โอ้ ยโดนอะมันโดดไม่ได้ว่ะ
อะไรกระโดดดิกระโดดดิกระโดดดิโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเฮ้ยเข้ากันหมดแล้วเหรอเข้ากันหมดแล้วเหรอ อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้ว ไม่ได้ไปต่อว่ะ
เฮ้ยโดนคัดออกแล้วว่ะไปละไปดีกว่าปึ๊บนี่
ฟาเยอะ
นี่คราวนี้โอ้ยโอ้โหโดนเบียดกันเต็มโดนเบียดกันเต็มโอ้โห
มีการเรียนรู้มีการเรียนรู้
โอ้โหโอ้โหไปไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โห คนมันเบียดกันเยอะมากพี่
มีการ มีการเรียน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีการเรียนรู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยพี่กูไปขวามือเร็วไปขวามือ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกบอลมาลูกบอลมา
ไอ้วะเนี่ย
เฮ้ยทำไมพวกพี่ไปกันเร็วจังเลยอะรอด้วยเอา
เอาล่วง
<laughs> bye bye
ไปไหนวะเนี่ย
bye bye พี่กุ้งเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ขึ้นทางไหนอะ
อยู่ข้างล่างเหมือนกันเลยโอ้โหตายละตายละโอ้โห ไปยากเลยทีนี้ โอ้ไม
ที่สอง่
ไม่นะไม่นะ โอ้ยโอ้ย <laughs> ไอ้บอสสุดท้ายลืมโดดตลอดเลยพี่เดี๋ยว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 รอด้วยรอด้วยโอ้ยมันมีคนดึงเราอะ
ไอ้เดี๋ยวบ้านเขายัง เฮ้ยคุณมาใกล้แล้วดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อิงน่าจะทันแล้วอิงรีบมา
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าโอ้โห
ทันไหม
เอา
เอ้าโอ้ยโดนบอลแบบสารพัดเลยทันอยู่พี่ เฮ้ยเราไม่มีหางใครมีหางบ้างอะ
ที่มี
ที่มี
โอเคเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เดี๋ยวกันนี่
เอ้ยนี่ไม่ได้อะนี่แน่ได้หางแล้วว้ายเดี๋ยวแป๊บนึงพี่
โอ้ยโอ้ยหางหลุดหางหลุด
เราได้หางมาแล้วเราหนีไปก่อนเราหนีไปก่อนยื้ยยื้ยเราสามารถเอาหางคนอื่นต่อได้ปะเอ้ามันมีคนเอาหางเราไปแล้วอะ
ไม่ได้
เงี้เอาหางเรามา
ไปแล้วไปแล้วไป
โอ๊ย
วิ่งโดนดึงไปแล้ว
โอ
มาเอ้ย
้ ยไม่ได้เลยไม่ได้เลยจ้าอุ้ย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 
ทีมเรายังโอเคอยู่ตอนนี้
อุ้ยโอ้ย
โอ้ไม่มีหางว่ะ
อุ้ยมันแบบ
ทีมฟ้ากำลัง
อุ้ยโอ้โหมันซอกแซกซอกแซกเก่งจังเลย นี่แน่
เย้ได้หางแล้ว
นี่แน่ได้หางแล้วว้าย
เอาจะตก
อย่ามาเอาหางของเราว้าย
อีก 16 วิ 16 วิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ยเราโดนยึดหางไปอีกแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้โห พี่เราโดนขโมยหางไปอีกแล้วว่ะนี่แน่ นี่แน่ได้หางแล้วเย่วิ่งละวิ่งละวิ่งละ นี่อย่ามาเอาหางจากเรานะ อย่ามาเอาหางจากเราเย่
ไอ้พวกไม่มีหางเลย
เอ้ย ผ่านว่ะ
เราได้หางแล้ว
อันไหนวะคราวนี้
อันนี้กล้วย
หายแล้วกูจำยาก
ป่วยโอเค
กล้วย
โอเค
กล้วยกล้วยกล้วย
ระวังใหญ่ เดี๋ยวโดนจับ
เดี๋ยวนี่ เอ้ยกล้วยกล้วย
อันต่อไปนี่จะสามอันนะ
แตงโมกล้วยองุ่น
ส้ม กล้วยเชอรี่
แตงโมด้วยวะ
อันนี้แตงโม
เอ้ยอยู่ไหนกันวะ
องุ่นกล้วย
ส้มกล้วย
นี่
แตงโมอันนี้
อ้าวเอา
นี่นี่เนี่ย
แตงโมอันนี้
อันนี้นี่แตงโม
นี่มัน
อันนี้อันนี้
เนี่ยนี่นี่อ้า
โอ้ย อุดตันอุดตันระวังตกระวังตก
เดี๋ยวไม่ตก
อันนู้นก็มีมายืนอันนี้หมดเลย
พี่ระวังพี่ชัดเกือบตกละ
เกมแล้วเกมแล้ว
เฮ้ย
เกือบตกแล้วอ่ะ
ไม่รู้กูดูเพื่อนไว้ก่อน
ไอช่องข้างๆกันยืนอยู่คนเดียวไม่ไป
เออ
อุ้ยเพื่อนนี่เบียดกันจังเลยเนี่ย
มันดึงว่ะมันดึงว่ะมันดึงว่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันดึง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  โดดโดดโดด นี่เราวิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลังจ้ะ วิ่งถอยหลังนี่โดดหลบแบบดิจิตอล
ไอ้บ้ามันดึง
มีใครหลุดหรือยังเนี่ย
ไหนมีคนดึงเหรอระวัง มันไอ้สีเขียวไอ้สีเขียวมัน
ไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวมันจะเดินเร็ว
แม่งเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆนี่หว่า
เฮ้ยมันเดี๋ยวทำไมเราโดนไอ้สีเขียวมาถ่ายแบบนี้เนี่ย
โอ้ยแม่ง
เอ้ยเอ้ย
โอ๊ย
เกือบตก
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบ
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกอ่ะ ใครตกไปแล้วอ่ะ
มันเร็วเกินไปอ่ะเดี๋ยวกันไอ้เราตกลงไปแล้วอ่ะ จับไม่ได้สักอันเลย นี่แน่นี่แน่อย่าเอาไข่เราไป
ป้องกันไข่แล้วป้องกันไข่ด้วย
นี่นี่นี่ดึงดึงเอ้ยไอ อย่าเอาไข่เราไป
เฮ้ย สีแดงโดนขโมยไข่ไปเยอะแล้วเฮ้ย
อย่าเอาไข่เราไป เฮ้ยไอ้สีเหลืองไอ้สีเหลืองมันเอาไข่เราไปแล้ว มันเอาไข่เหลืองไปอ่ะนี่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  นี่นี่เราไม่ยอมให้นายเอาไปนี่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 แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเราอยากให้มันเอาไป
เฮ้ยมันจะขโมยไข่หมดแล้ว
อย่าให้มันเอาไปอย่าให้มันเอา
ไอ้สีเหลืองมึงไม่เอาไข่ตัวเอง
เออ
เราสีแดงนำอยู่
เลยเหรอวะ
ไม่ ไอ้สีเหลืองมันจะเอาไข่แดงไปเออไข่แดง
เย้ ไข่แดงไข่สีแดง
เพื่อนแม่งลอย
โอ้ยอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหทำไมมันหล่นหมดเลยเนี่ยนี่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 เราไปพูดตามที่ดีไปพูดตามที่ดีปึ๊บปึ๊บเฮ้ยตรงนี้นี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ เฮ้ยตามคนแรกดีกว่านี่เฮ้ยยายายา โอ้ยนี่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 
จะทันไหมเนี่ย
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วได้แล้ว
ได้ แล้วได้แล้วได้แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บว้ายได้แล้วโอ้โหนี่ตามพี่ชัดตามพี่ชัดพี่
เฮ้ยเร็ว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 
ไปเอ้ยนี่เอา เอ้ยนี่ไม่ให้ไปไม่ให้ไปมงไปมงไป นี่แน่นี่แน่มงมาเลย
เข้าไหมเข้าไหมเข้าแล้ว
เอ้ยเอานี่นี่นี่เข้าไปอันหนึ่งปะเข้า
เข้ามาไม่เข้า
เข้า
เข้าเข้า
เข้าแล้วนะโอเคเข้าแล้ว
เข้าเอ้ยโอ้โห
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
โอ้ย
มงไม่ทันว่ะ
โอ้ย
เอาอีกชัดไม่มึงบังทำไม
ไอ้นี่เอา
เฮ้ยเขย
เอา โอ้โห พี่ดันไปพี่ดันไปเอ
โอ้ยดีโอเคแล้ว
เฮ้ยไปแล้วไปลูกนั้นลูกนั้นไปแล้ว
อ
เออกูกันตรงนั้นอยู่
เอ้ยโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้
เอาเหี้ยมึง
ดันไปดันไปดันไป
เดี๋ยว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 มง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 
ติดลูกบอล
นี่นี่นี่แน่เข้าไหมเนี่ยอุ้ยโอ้โหมันโหม่งโดนว่ะมันโหม่งโดนโหม่งโดนโอ้ย <laughs> พลาดด้วยอ่ะส่งมาส่งมาพี่ชัดเอ
โอ้มันสกัดได้อะ
อได้
โอ้ยสวยสวย
เข้าเข้าเข้าเอ้ยสวยโอ
เออเข้าแล้วเออสวย
้
ชัดเรามงชัด
เฮ้ย เออโหม่งไปเลยโหม่งไปเลย
ดีมากชัดมง
<laughs> โหม่งทีเดียวเข้า
ครึ่งสนาม
โคตรโกงโคตรโกง
โหดมากนี่นี่เราทำผลงานบ้างเราทำผลงานนี่เข้าไปแล้วนี่
ไปไปลงเอ
ชัดเอาหน่อยชัด
แบบนี้ นี่ไม่ให้มาหรอกไม่ให้มาหรอกนี่
เ
เอ้ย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 ไม่ให้มาไม่ให้มาโอ้โห
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่
อ่าเว้ย
งั้นเดี๋ยวเราขอเลือก
อยู่กันหน้ากันหมดเลย
ไปแล้ว
ไหนดีนี่เราเป็นประตูบานนี้กันโอ้
ปุ๊บ ไม่ใช่โอ้ใช่ไม่ใช่
เออใช่ว่ะเฮ้ย
โอ้
อันแรกก็ผิดแล้ว
ไปเว้ย
โอ้มาถึงปุ๊บก็ผิดเลยไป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 นู่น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 ไปซ้ายไปซ้ายรอกันบ้านเพื่อนโอ้ทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวดินู่นนู่น
เอา ไอ้เหี้ยทันหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยขวา
นู่นไป
ซ้ายหรือขวาก็ได้
ขวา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 
ขวาขวาขวาอุ้ยโอ้โหโดนเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ตัวจริงเริ่มน้อยแล้ว
ก้านคอ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทันไหมเนี่ย
หัวกิ้งอยู่
เย่เราเข้าเราจะเข้าทันแหละ
60 60 78
โอเคเข้าแล้วเข้าแล้วกูเข้าแล้ว
โอ้โอ้โอ้เราเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วพี่กุ้งอะ เข้าเปล่า
เอาแล้ว
เออ
ตามเพื่อนอย่างเดียวเลย
โอเค
ไป
เงินว่ะสีน้ำเงินว่ะ
โอ้ยไม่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 
แม่งสีน้ำเงินแม่งโคตรเยอะเลย
เออไม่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 ดันออกไปดันออกไปดันออกไป ออกไปเลยไปเลยไปเลย
นี่ไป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 ลงลงลง
ไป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 
ไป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 
เออห้าแล้ว
นี่ไปไปเออ
โอ้โห
นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันสกัดว่ะมันสกัดว่ะเอ้ยเราว่าเราจะเอาเข้าไป
โอ้โห
สีเหลืองไม่อยู่ในแดนมาเลย
ตั้งหน่อย <laughs> สีเหลืองทำไมมัน
สีเหลืองไม่มีใครอยู่เลย
วิ่งอย่างนั้นอ่ะ เออ
ไปขโมยสีฟ้า
ไอ้เหี้ย
เย่ ชนะแล
เออ้ผ่านเยอะ
ว
เอาหลงไปแล้วคนหนึ่งอะไรวะเดี๋ยวนี้
<laughs>
เหมือนพี่แกติดธุระ
ไม่รู้ใครมันวิ่งตกลงไปเลย
นี่นี่นี่มาทางนี้มาทางนี้
เดี๋ยวรีบเข้าห้องน้ำแล้วเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย no
ปักปักปัก
no no
ปัก
no อุ้ยเกือบตกละไปดูไปดูไปดู
ใครเป็นหมาป่าเกือบตกไป
เอ้ยเกือบตกอีกไงเดี๋ยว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 มานี่มานี่มานี่ละ
โอ้ย โอ้ยมึงเยอะ
นี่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 จับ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 เอาไปจับไปคนอื่น
เอ้ยไม่จับ
นี่นี่จับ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 คนไว้
จับกูทำไม
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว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 
โอ้โหตายแล้ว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 
นี่
กระโดดนะ
กระโดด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 
โอ้ตาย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 เยอะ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 
เฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ยต้องกระโดดนะต้องกระโดดนะต้องกระโดดนะ
เอาใครกระโดดตกไปเลย
นี่นี่นี่
มันโดนกวาด
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้
ไปกัน
ได้พี่เฮ้ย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 เราจะโดนกวาดไปแล้วไปไป
ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราตกลงไปแล้วอ่ะโอ้
โอ้ย
ตกแล้ว
ยโดนดันตลอดเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้
ตาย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 กูตายตาย
ยตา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 ย ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยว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 
ผลเพื่อนอยู่
อึบอึบอึบเออนี่นี่นี่ยังไปได้อยู่ไปได้อยู่นี่เราผ่านแล้วนะจ๊ะกำลังไปด้านหน้าเฮ้ยพี่กุ้งพี่กุ้งสู้เขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคน
ไม่ไม่
กิ้งเพื่อนอยู่กิ้งเพื่อน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามขึ้นไปเขาบอกแอะ ขึ้นไปไม่ได้อ่ะอุ้ยมันต้องค่อยๆขึ้นไปข้างบนนี่แบบนี้อึบอึบโอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลื่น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 
้ ลื่นลื่นลื่นได้อยู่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 สบายสบายตรงนี้
ไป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 
ไปเลยอุ้ยโอ้โหไม่น่าเลย
ใครอยู่ข้างหน้านู้นอะ
นี่โอ้
ไอ้ชัดเหรอ
เร็วๆกำลังดักเพื่อนให้อ้ยู่
ยผ่านแล ว นี่นี่มาตรงนี้ก่อนไอ้สีม่วงตอนนี้เรารอไอ้สีม่วงอยู่พี่อุ้ยมันดันมันดันอีกนี่อีกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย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 อย่าดัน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 
เหลือหลายคนอยู่นะ
ได้อยู่เอ้ยไอ้ไม่ได้ไม่ได้
ไปทางอีกทางนึงไปอีกทางนึงอีกทางนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
ไปอีกทางนึงไปอีกทางนึง
เกือบตกเกือบตกโอ้ยพี่ได้สบายอยู่เฮ้ยมันจะมาจับเราทำไมเนี่ยเข้าแล้วเข้าแล้วเอ้ย
โอ้ยไอ้นี่ติด
อุ้ยโอ้โหต้องพยายามกิ้งสินะอุ้ยโอ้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 
ที่คน
โอ้โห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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no no นี่ยังได้อยู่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 เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบตกเกือบตกเกือบตก
โอ้โหเกือบนิดเดียว
นี่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผิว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 อยู่ผิวอยู่ผิวอยู่โอ
ถือว่ายังมีดวงอยู่ยังมีดวง
โอ้
้ยผ่านแล้วว่ะเร็วจุง
แสดงว่ามีคนตกเยอะอะดิ
เออย่า ดัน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 เอ้าเพื่อนเร็ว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 เพื่อนนี่ดันดันดันไปเรื่อยๆต้องให้ไปต้องให้ไปเออตรงกลางตรงกลางกลางเออ
ออกซ้ายหน่อย ซ้ายขวา
เอ้ย
อันนี้ไหนอ่ะ
มันลงมาดักกันแล้วนะมันลงมาดักกันแล้วนะตอนนี้
เออจริงเหรอเอ้าโหย
สีแดงลงก่อนแล้วสีแดงลงก่อน
เฮ้ยไอ้นั่นมาแล้ว
ดักแล้วดักแล้วดักแล้ว
ดันเราช่วยดัน
นี่ดันไปเลยดันไปเลย นี่นี่นี่
ไปเลย
เฮ้ยไอ้ฝั่งนู้นตก bye bye สีดำไปแล้ว
เอาตกไปแล้วหนึ่ง
ตกแล้วหนึ่งปึ๊บ
ตกไปสองแล้วตกไปสองแล้วเหลือ
โอ
สองแล้วเหรอ
8 คน
เคโอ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 เค
อืม รีบไปข้างหน้าหน่อยนะเดี๋ยวมันความเร็วเท่ากันนะโอ้โห
ได้พี่อุ้ยโอ้โห
โอ้ยเยี่ยมาแล้วสอง
มีไหม
เดี๋ยวโอ้ยโดน <laughs> เกือบไปแล้ว
เบอร์เกอร์เหมือนกันฮอทดอกเหมือนกัน
มาเร็วกว่า
โอ้โห
เฮ้ยระวังเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยยังดูยังได้อยู่ยังได้อยู่ได้อยู่อุ้ยเราเหลือสองคนแล้ว
โอ้ยเราเหลือสองคนเอง
<laughs> ชิงกันชิงกันพี่
ไม้ลงไปเลยไม้ลงไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม้ลงไปเลย
ลงไปเหมือนกันน่ะ
และในวันนี้อิงก็ได้มาสนุกกับเกม Fall Guys ให้ทุกคนได้ดูกันไปแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบอิงมาเล่นเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องให้อิงกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ทางอิงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ